สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลเราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งแต่นนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคุยอยู่กับนักแสดงสาวรุ่นพี่แอฟทักษอร แล้วก็คุยอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น แต่ยังไม่ใช้คำว่าแฟนถ้าใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ รับรองติดจรวดไปถึงภรรยาแน่นอน และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเปิดเผยมากขึ้น มีทั้งโมเมนต์แซวกันไปมาในไอจีให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่ตลอด และสำหรับเรื่องราวความรักของแอฟทักษอร และนนกุลชานนท์ก็สร้างความฟินไปไกลทั่วโลกแล้ว หลังจากสื่อดังคาริอบูได้นำเสนอข่าวของทั้งคู่ พร้อมพาดหัวข่าวว่า นักแสดงหนุ่มขวัญใจชาวไทย มีความสัมพันธ์กับดาราสาวที่อายุมากกว่าเขาถึง 16 ปี พร้อมเผยรายละเอียดเรื่องราวความรักของทั้งคู่ว่า นักแสดงชาวไทยนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่ากำลังคบหาดูใจกับแอฟทักษอร นักแสดงร่วมในซีรีส์เรื่อง Find Yourself มันน่าประหลาดใจกว่าข่าวการออกเดททั่วไป เนื่องจากช่องว่างระหว่างวัยของทั้งคู่มีมากถึง 16 ปี โดยนนกุลเกิดในปี 1996 อายุ 27 ปี ในขณะที่แอฟเกิดในปี 1980 อายุ 43 ปี เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขามีความสัมพันธ์เหมือนพี่น้อง จนกระทั่งมันพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกโดยธรรมชาติ โดยนนกุลเปิดเผยว่า ผมป่วยระหว่างการถ่ายทำและเธอก็ส่งของมาให้ และมาเยี่ยมซึ่งทำให้ผมรู้สึกประทับใจมาก อย่างไรก็ตามมีข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ นับตั้งแต่พวกเขาเริ่มถ่ายทำ Find Yourself ในฐานะตัวเอก แฟนๆสังเกตเห็นว่า พวกเขามักจะปรากฏตัวในบัญชีโซเชียลมีเดียของกันและกัน ถ่ายรูปด้วยกันและแสดงความคิดเห็นเช่นคำอวยพรวันเกิดให้กันเสมอ อย่างไรก็ตามนนกุลเผยว่า แม้ทั้งคู่จะไม่ได้ใช้คำว่าแฟนกันอย่างเป็นทางการ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังแน่นแฟ้น นนกุลเสริมว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับผู้ใหญ่สองคนที่มีความรักต่อกัน อย่างไรก็ตามเรื่องความรักขึ้นอยู่ที่คนสองคน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของแอฟทักษอรกับนนกุลด้วยจ้า เชื่อว่าเราจะได้ฟินกันยาวๆแน่นอน เพราะนนกุลดูเหมือนจะคลั่งรักสาวแอฟสุดๆ ถ้าทั้งคู่ใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่แฟนๆเตรียมตัวฉลองได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ